ช่วงฐานลับจับฮาตอนมาก็ดีกันและ
รู้จักเหน่ง เหม่งจ๋ายไหม <laughs> รู้ไหมฉายาพี่ฉายาอะไร
หนูรู้จักค่ะ
ฉายาอะไร
ราชามุกแป๊ก
ใช่เวลาเล่นมันจะแป๊กไม่หาเฮ้ย ไม่ใช่ดิไม่ใช่เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ไร
เทพบุตรมุกเหงา
นี่เวลาเล่นทีไรคนจะหาว ไม่ใช่พี่
อันนี้ชัวร์
อันนี้ชัวร์นะ
เพื่อนซีอีกาใช่ไหมคะ
เออเวลาเล่นแล้วมันจะมีก้าก้า ไม่ใช่อย่างนั้นอย่าทำเป็นเล่นดิ
โอ้ยก็อยากเล่นด้วยอ่ะ
อ๋ออยากเล่น ถ้าอยากเล่นก็ต้องมาเล่นเกมนี่เลย action เอาตัวรอดบนมือถือที่ลุยได้ทั้งแบบเดี่ยวและแบบทีมมันที่ไหนก็ได้โหลดก็ฟรีต้อง Free Fire เลยเป็นไงพี่นี่เป๊ะเป๊ะเป๊ะสามารถรวบเอามาเข้ามุกได้ <laughs> เป็นไงน้องดูเอาเป็นไงอีกหลายปีบอกได้เลยอีกหลายปีที่กูต้องพูดแบบนี้
ยอดพี่เน่งของหนูสุดยอดเลย
เออพี่ ไอเพลงใหม่พี่เพลงอะไรนะ
คนมาดดี
คนมาดดี
ใช่
คนฟังเป็นไง
คนฟังไม่ค่อยดี ยอดวิวไม่ค่อยขึ้น
คืออันนี้ไม่ได้อำนะถามว่าเราเราเหมือนช่วยกันโปรโมทแต่เราโปรโมทแบบอ้อมๆใช่ไหม
ถ้ามาพูดตรงๆคนก็ไม่ฟัง
คนไม่ฟัง
แต่พวกนี้นะเออพี่จะบอกว่าคือจะมีเด็กเขาเรียกเด็กฝึกงาน
อ๋อ
เองทำตัวให้ดีนะฝึกมาแต่ละคนแต่ละคนเองไปละลาบละล้วง
ได้เลยครับพี่นุ้ย
เอามากันแล้วนี่
ดีค่ะ
เฮ้ยทำไมไปกินข้าวกันนานเลยเนี่ย
พอดีว่ามียายอ่ะพี่เขาจะขึ้นแท็กซี่แล้วแท็กซี่เขาไม่รับ
แล้วเขาจะไปไหนอ่ะ
ไปสิงห์
สิงห์บุรีเหรอ
อืมใช่พี่
ทำไมยายเรียกแท็กซี่เงียบๆวะ ไปสิงคโปร์คโปร์อะไรสิจะได้มีมุกมีอะไรบ้างไอ้หนู
ไม่ค่ะเขาจะไปสิงห์บุรีมานี่พวกเราพร้อมที่จะทำงานแล้วนะพี่
ใจเย็นๆใจเย็นๆเดี๋ยวถามชื่อสามถามแท้กันก่อน
อ่าโอเค มาก็ดีกันละ
มาก็ดีกันละอะไรวะพูดพูดไงนั่งก่อนนั่งเอาใหม่เอาใหม่
มากันก็ดีแล้ว
พลอยชอบอุ้ยพลอยชอบ
มาก็ดี
เห็นป่ะ มันคือมุกตลกไง มาก็ดีกันละ
มากันก็ดีแล้ว
มันก็ฟังกันออกครับพี่นุ้ยจ๋า
เอาแล้วแต่เอง
มาก็ดีกันละ
เขามาวันแรก
ชื่ออะไรกันบ้างมาวันแรกในวันนี้
สวัสดีค่ะ
ไม่ใช่คุณยาย คุณยายไม่ต้องพูด รอทีหลัง
ตกใจหมดเลยป้า
ชื่ออะไรครับหนูจ๋า
สวัสดีค่ะชื่อเบนปุญญพรค่ะมาจากนครศรีธรรมราชเป็นคนเหนือค่ะ
เฮ้ยเป็นคนเหนือ
ค่ะ
เหนือยังไงอะ
เหนือพัทลุงค่ะ
เฮ้ย
ว้า
พี่ชอบนะเขามีมุก เขามีมุกเขาเขามี
พี่ชอบมุกแบบนี้เหรอคะ
พี่ชอบ
ชอบเหรอคะ
ดูมีมุกให้พี่แบบผ่อนคลาย
ต่อเลยลูก
อ่ะ
บ้านนู้มีมังคุดมีทุเรียนเต็มไปหมดเลย
มีมังคุดมีทุเรียนเต็มไปหมด
มียานัดกัน
เฮ้ย
มียานัด
แย่
นี่ก็แรงใต้ได้
คืออะไร
ยานัดแปลว่าอะไร
ยานัดแปลว่าสับปะรด
เฮ้ยเก่งว่ะ
อ่า นี่ดีกว่าไปซื้อสับปะรดไปตลาด
ปูด้วย
ไปซื้อยานัดอ่าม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 า
เป็นที่ปูด้วย
เล่นกัน ไปซื้อยานัดที่ลาดนัด
ไปซื้อยายานัดที่ลาดนัด
ใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้
พูดสามคำรวมกันนะบอกเขาดิ
อ่ะสามคำเลยสามคำเลย ไปซื้อสับปะรด
ไปซื้อสับปะ
ที่ตลาดนัดแล้วก็ซื้อยานัด
ไป
อ่า
เร็วๆ
ไปซื้อยานัดที่ตลาดนัดแล้วไปยัดนัดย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 ัด
อ่า อ่ะคนต่อไป ไม่ใช่ ยังรอคิวไอ้น้อง
ครับ
ลุกขึ้นมาสิลุกขึ้นมา
ทำไมใส่รองเท้าแตะมาทำงานมา
อย่าให้เขาตลกนะ
อืม
เดี๋ยวเขาไม่นี่เรา
อืมอืม
อืม
นะ
ได้ครับ
ชื่ออะไรครับ
ผม ชื่อพดุงครับพดุงทรงแสงครับพ่อชื่อดมแม่ชื่อรัต
อืม
อืม
เรามาฝึกงานที่นี่อยากจะเป็นอะไรฮะ
ก็ อยากเป็น
โปรแกรมเมอร์
ไม่อยากเป็นเจ้าของบริษัท
เจ้าของบริษัทเลยเหรอ
ครับ
ถ้าเกิดเราจะมาเป็นเจ้าของบริษัทสิ่งแรกที่เราจะทำน่ะทำอะไร
ผมน่าจะไล่พี่ออกคนแรกครับ โอ้ยพี่ครับ ไม่ผมกลัวพี่มาทำอะไรผมในห้องทำงาน พี่พี่โอ้ยครับ โอ้ยพี่ โอ้ยครับ พี่พี่
เด็กตกใจบอล เด็กมันกลัวไอ้เวรเว้ยวันแรกมันเพิ่งมาฝึกงานออกอาการให้เห็น เข้าไปถามเขาดิคนกลางอ่ะ
เอ็ม วี พี่มีเพลงไหม เอ็ม วี ไอเพลงมี เอ็ม วี มีอะไรไหม
ว่างๆมึงนัดคุยกับกูดีกว่าไหม เรื่องเพลงกูเนี่ย
พี่โปรโมทให้
ก็รู้แล้วเดี๋ยวค่อยมาโปรโมทไปถามไอ้พวกนั้นก่อนเออมันจะได้รู้ว่ามันต้องทำตำแหน่งอะไรบ้าง
รู้แล้วรู้แล้วว่า
ชื่อบุ
เออ
ชื่ออะไรอ่ะรู้
ก็ยังไม่
เออ
ยังไม่ได้ถาม
ดูข้อมูลหมดแล้ว
ก็บุกนั่งอยู่บุกบุกนั่งอยู่แล้ว
ไม่ได้ บุบจริงๆบุบ
บุกผา
บุผา
บุบลงไปเลยอ่ะบุบบุ๋มอะไรเนี่ยเยอะแยะไปหมดเลย
นั่น หน้าขาว
นี่นี่กระพริบตาได้ด้วย
อ้าวคน เขาคนในเวน
ดูดิกระพริบตาได้เหมือนพวกเราเลย
เออไปทักมาเฮ้ยไอ้น้องอย่ายิ้มมากเดี๋ยวเดี๋ยวตัวลูกโผล่มา
เออ
พี่คนนั้นถามนี่ถามนี่ไม่ได้ถาม
รู้รู้ชื่ออะไรรู้อยู่ ชื่ออะไรเนี่ย
ชื่อประดุงครับ ชื่อประดุงครับ
เอานะเชื่อพี่อยู่ที่เนี่ยสบาย
ครับ ครับ
ทำตัวสบาย
ครับ
ไหน เดินขึ้นลุกขึ้นมา
ครับ
อายุเท่าไหร่ครับ
อ๋อ
อายุเท่าไหร่บอกพี่เขา
ยี่สิบหน่อยครับพี่ผมเป็นผู้ชายพี่
พี่คือผู้ชายเหมือนเราเนี่ยเออ
ครับ ครับ
มันไม่มีใคร ผู้ชายผู้ชายมองหน้ารู้ใจ
น้องคนนี้น้องน้องน้องคนนี้
ครับ ครับ
เดินเร็วๆสิ
โอ้ยพี่ ครับ
เหนื่อยไหมทำงานที่นี่
ไม่ค่อยเหนื่อยอะครับ ไม่ค่อยเหนื่อยครับ
ทำไมอะฮะ
ค่อยเหนื่อย
เฮ้ย พอพอน้องน้อง
ครับ
นวดให้พี่หน่อย
ครับ
ให้พี่ครับไปเดี๋ยวไปฟังเพลงคนมา
เฮ้ยทำอะไรกันเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยนายมาเฮ้ยลุกดิไอ้น้องมา
อุ้ย
เออ
อาสุกเกษม
นั่นลิเก
ว่าไม่ใช่
นั่นลิเกนครสวรรค์ไอ้เวร นายสวัสดีครับ
สวัสดี
เฮ้ยทำไมหน้าตาบึ้งตึงอย่างนั้นเนี่ย
อารมณ์ไม่ดีทะเลาะกับเมียมา
เอาทะเลาะกันเรื่องอะไรครับ
พิษรักแห่งอโยธยาโคสัมพีราชนิเวศนะเนอ
ไม่เล่นมุกเลยยังไม่ได้ตั้งชื่อเรื่องอะไรก็ว่าไปนี่โอ้โหพูดเป็นเรื่องเป็นราวเลย
มันเล่นกันช้ำแล้ว แล้วเด็กฝึกงานเป็นไงบ้าง
อ๋อนี่สัมภาษณ์ไปเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ
ยังยัง
เอ็งสามคน ไปทำงานได้
ครับผม
ครับท่าน
มีกระพุ้งแก้มสั่นเลย
กูไม่รอดแน่วันนี้ ไม่รอดแน่
ไอ้หนู ไปหยิบของในห้องเลย ไป
ได้ครับ
น้าก้มไม่ไหวปวดหลัง
อ๋อได้ครับ
ไปตามมา
โชคดีนะ
ไปไปตามนายเข้าไป
โชคดีนะโชคดี
ฝึกงาน
ไหนของไหนครับ
นั่นแหละค่อยๆก้มไป
อันไหนอันนี้เหรอฮะ
อันนั้นแหละแกออกจากถุงก่อน แล้วใส่เข้าไปอย่าช้าดูเลยดูเลย
เฮ้ย
ดูเออเออ เออ
เฮ้ยนายนายทำอะไรเด็กวะเนี่ย
เออดูให้หมดเลยดูให้หมดดู
เฮ้ยเฮ้ยออกมาเลยไอ้น้องออกมาไอ้น้องนายทำอะไรเนี่ย นายทำอะไรเนี่ย เฮ้ยทำอะไรเขาเขาไปทำอะไรกัน
เขาให้ผมกินนมครับ
นี่ไงดูดนม
เอาแล้วเมื่อกี้บอกกันแกะก่อนแกะก่อน
แกะออกจากถุงพลาสติกไงแล้วก็ใส่เข้าไป
เออแล้วบอกดูดเลยดูดให้หมด
มันดูดนมนี่ไงมึงคิดมากไปหรือเปล่าเฮ้ยไปเข้าไป
ขอไปดูดนม
เออ
นี่กินนมฮะ
ดูดจริงเลย
โอ้โหนี่ใจคอจะให้เด็กฝึกงานดูดซ่วมตั้งแต่วันแรกเลยล่ะคะเนี่ยสำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณน้องเบนปุญญพรที่มาร่วมสร้างเสียงฮาด้วยกันค่ะ
ซัสซัส E N S E ขึ้นชื่อว่าเซนก็รู้จักกันดีซัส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  E N S E ถ้าบอกว่าเซนก็รู้จักกันดีซัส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  E N S E ใครบอกว่าเซนก็รู้จักกันดีซัสซัสซัส E N S E ก็พวกเรานั้นทำรายการทีวี เซนทีวี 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 เซนทีวี.